ว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่เทศกาลแห่งความรักเทศกาลวันวาเลนไทน์วันพรุ่งนี้แล้วนะคะงานนี้ทีมข่าวของเราก็เลยขออัปเดตความหวานของคู่หวานในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่าสำหรับแพนเค้กเขมนิจแล้วก็สารวัตรหมีนะคะคู่นี้เนี่ยเขามีความหวานมุ้งมิ้งกันอยู่ตลอดเวลาอย่างที่รู้ๆกันนะคะ
ค่ะคุณ ค่ะ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็ไปถามเขาว่าเออวันวาเลนไทน์นี้เนี่ยเขาจะพากันไปที่ไหนเออซึ่งนางเอกสาวเขาก็บอกนะคะว่าเตรียมควงแฟนหนุ่มไปดินเนอร์ต่อจากนี้เนี่ยก็จะมี plan ไปเที่ยวเมืองเหนือด้วยนะคะซึ่งความสัมพันธ์ในตอนนี้เนี่ยถือว่าเรียบง่ายไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยแต่ความมุ้งมิ้งเนี่ยไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ให้ไปแล้วชิ้นหนึ่งค่ะ ให้ไปแล้วเป็นเสื้อออกกำลังกายเขาก็โอเคโอเค แต่เหลือเหลืออีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวก็รอให้วันที่ สิบสี่ ค่ะ อาจจะได้ขึ้นไปเชียงรายด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวต้องลองดูว่าจะเวลาตรงกันไหม ไม่ค่อยเลยเพราะว่าพี่หมีเขาเอ่อเวลาเขาค่อนข้างจะเหมือนลาไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยแล้วยุ่งมากเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็ไม่ไม่ไม่พยายามที่จะไม่งอแงกันนะก็จะต้องบอกว่าโอเคทำงานคือทำงานอะไรเงี้ยค่ะ แล้วว่างเราค่อยมาเจอกัน
นี่ไงเขามีเหตุผลนะคะก็ทำงานหนักกันทั้งคู่เนาะนอกจากนี้ค่ะแพนเค้กยังอัปเดตถึงเรื่องเรียนปริญญาเอกนะคะว่าตอนนี้เจ้าตัวอยู่ในช่วงทำดุษฎีนิพนธ์ซึ่งสารวัตรหมีเนี่ยก็คอยให้คำปรึกษาช่วยเหลืออยู่ตลอดคาดว่าอาจจะจบปีหน้าค่ะ
ค่ะ
ก็อยู่ในช่วงที่ทำดุษฎีนิพนธ์อะไรเงี้ยค่ะแพนก็ รอสรุปหัวข้ออยู่อะไรเงี้ยว่าจะเริ่มทำแต่ก็ยังมีเปลี่ยนเล็กน้อยอะไรเงี้ยพี่หมีก็คอยช่วยตลอดนะคะเรื่องถ้าเรื่องเรียนอะไรเงี้ย
อืมก็ขอให้จบไวๆนะคะแล้วต้องบอกเลยนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสารวัตรหมีกับแพนเค้กเขาเคยให้สัมภาษณ์กันเอาไว้ว่าถ้าเรียนจบปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์เมื่อไหร่
ค่ะ อืม
plan งานวิวาห์ก็จะมาทันทีก็ถือว่าอาจจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้เพราะว่าจะจบปีหน้าแล้วถือว่ารวดเร็วมากนะคะคุณผู้ชม
ค่ะคุณ อ่ะก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนด้วยนะคะ
ค่ะ